เป็นเชือกเทียนพี่น้อง เชือกเทียนก็มี อันนี้ก็เป็นไหมทอง ไหมเงิน แล้วก็เป็นเชือกร่ม แล้วก็เป็นลูกตุ้มเอาไปเฮ็ดสร้อยนะพี่น้อง หรือว่าไปทำสร้อยเชือกร่มนั่นแหละ เป็นสร้อยรูดสร้อย อันนี้ก็เป็นอะไหล่ทำสร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อะไหล่ทำสร้อย เป็นคาราบาว เป็นตัวหนอน เป็นกลีบบัว หรือเป็นหัวขุน แล้วก็เม็ดสแตนเลสเลเซอร์ก็มีนะพี่น้องเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวพงพาเลาะคือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพงก็มาทำงานคือเก่า มื้อนี้บ่าวพงก็สิมาถ่ายบรรยากาศเวลาประมาณตอนบ่ายๆ เนาะพี่น้อง ในสถานที่บ่าวพงทำงาน ก็เรียกว่าเป็นฮ้านเนาะพี่น้อง ฮ้านขายของ สถานที่บ่าวพงทำงานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สินค้าในฮ้านนี้มีหยังแหน่ก็มาติดตามรับชมนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ อะไร
<laughs> เอามาดิ มาดิ
แบกเสาไฟฟ้า
เอาพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ เอาไปไสเด้อบาดนี้ <laughs> ลูกพี่พี่น้อง ลูกพี่ เว้าหยอกกันแซวกันหลิ้นพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวบ่าวพงก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งสินค้าในอันฮ้านเนาะพี่น้อง ว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันข้างหลังที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือ เป็นฮ้านที่บ่าวพงทำงานอยู่นะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สิเป็นสร้อยเชือกร่มเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็สิเป็นสร้อยสแตนเลสพี่น้อง มีหลากหลายลายเลยพี่น้องเนาะ มีหลายลายเลย ข้างหลังนี่ก็สิเป็นกล้องพี่น้อง เป็นกล้อง มีอยู่สามอย่าง สามอย่างเนาะ แล้วก็อันนี้ตัวอย่างนะพี่น้อง ก็มีหลายแบบอยู่เนาะ คือข้างหลังก็คือสร้อยพี่น้อง คือสร้อยมีหลายลายเลยพี่น้องเห็นบ่ เป็นอะไหล่สร้อยพวกนี้ เป็นห่วงเป็นหยัง แล้วก็เป็นสร้อยเชือกร่มนะพี่น้อง เห็นบ่ หลาย มีหลายแบบพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวพงขออนุญาตใส่กล้องหลังนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นสร้อยเชือกร่มนะพี่น้อง ฝั่งนี้เนาะ บ่าวพงก็เคยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง เคยถ่ายคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็มีสินค้าใหม่มาเพิ่มนะพี่น้อง เป็นสร้อยเชือกร่มนี่ล่ะนะ เมื่อก่อนมันบ่มีพวกนี้นะพี่น้อง เป็นสร้อยถัก อันนี้สร้อยถัก ประมาณห้าองค์นะพี่น้อง มีห้าองค์ แล้วก็มันสิมาเพิ่มตัวนี้ บวกหลังนะพี่น้อง มันสิมีมาเพิ่มมาบวกหลัง อันนั้นมีหนึ่งองค์ แล้วก็มีสามองค์ มีห้าองค์นะพี่น้อง เต็มที่คือห้าองค์นะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้ทอง มีหนึ่งองค์ แล้วก็สามองค์ ห้าองค์นะพี่น้อง ตอนนี้สามองค์หมดแล้วนะพี่น้อง ราคาก็ตามป้ายเลยพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่ ตามนี้เลยพี่น้อง ราคา มัดหนึ่งก็มี 10 เส้นนะพี่น้อง ขายยกมัดนะพี่น้องเนาะ ราคาตามนั้นเลย อันนี้ก็เป็นสร้อยเชือกร่มคือกันนะพี่น้อง เห็นบ่เนาะ มันสะท้อนนะพี่น้อง มันออกขาว ราคา เนี่ยราคาพี่น้อง อันนี้มัดหนึ่งมี 10 เส้นคือกันพี่น้อง ขนาดห้าห่วง ราคา 350 บาทนะพี่น้อง ราคาห้าห่วง ห้าองค์ อันนี้เจ็ดองค์นะพี่น้อง อันนี้ 400 บาท ขนาดเชือกอะ 4 มิลนะพี่น้องเนาะ ก็มีตามขนาดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง มันมีหลายราคาคือกันนะพี่น้องเนาะ มีแบบลงยาก็มีพี่น้อง ลงยา อันนี้ก็เป็นกล่องสแตนเลสนะพี่น้อง กล่องสแตนเลส มีทั้งราคาปลีกราคาส่งพี่น้อง มีหลายขนาด ขนาดเล็กขนาดใหญ่มีหมดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นกล่องพลาสติกนะพี่น้อง กล่องพลาสติก กล่องสีแดง อันนี้ก็เป็นแผ่นยันต์พี่น้อง นี่เป็นแผ่นยันต์ อันนี้ก็เป็นตะกรุด อันนี้ก็เป็นทองแดงทองเหลืองพี่น้อง ทางลุ่มนี่ก็จะเป็นพลอยเป็นพระนะพี่น้องเนาะ ขายเป็นเรือน อันนี้ก็เป็นเชือกเทียนพี่น้อง เชือกเทียนก็มี อันนี้ก็เป็นไหมทองไหมเงินแล้วก็เป็น เชือกร่ม แล้วก็เป็น ลูกตุ้มเอาไปเฮ็ดสร้อยนะพี่น้องแล้วไปทำสร้อยเชือกร่มนั่นแหละ มันเป็นสร้อยรูดสร้อยนะ อันนี้ก็เป็น อะไหล่ทำสร้อยเนาะพี่น้องเนาะอะไหล่ทำสร้อยเป็นคาราบาวเป็นตัวหนอนเป็นกลีบบัวหรือเป็น หัวขุน แล้วก็เม็ดสแตนเลสเลเซอร์ก็มีนะพี่น้องเนาะ มีทุกอย่าง ตามที่ เป็นอะไหล่ ทำสร้อยเชือกร่มนะพี่น้องเนาะมีครบหมดเลยอะพี่น้องมีทั้งข้อต่อกิ๊บปากเป็ดก้ามปู มีหมดเลยนะพี่น้องมีครบหมดเลย ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจก็เดี๋ยวบ่าวพงก็สิ แปะ ลิงก์ แฟนเพจเนาะของร้านสาวไทยนะพี่น้อง ไว้ข้างล่างเดี๋ยวถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจก็ แอด หรือว่าทักไปทางแฟนเพจก็ได้นะพี่น้องหรือว่าแอดไลน์ ID หยังก็ได้นะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวพงก็สิ ปะไว้ทางใต้คอมเมนต์นะพี่น้อง ทางล่างคลิปนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็น พวกอะไหล่สร้อยนะพี่น้องเพราะว่ากล้องบ่าวพงมันก็บ่ค่อยอิหยังนะ มันบ่ค่อยชัดปานใดนะ จักสิว่าจั่งใดบ่าวพงก็ว่าบ่ถูกเนาะ มันก็สิเห็นออกแบบบ่ชัดเจนปานใดมันบ่โฟกัสนะ กล้องบ่าวพงบ่โฟกัสพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวบ่าวพงก็ สิพาพี่น้องเบิ่งฝั่งสร้อยสแตนเลสเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกล้องนะพี่น้อง กล้องส่องพระนะพี่น้อง ไอ้ ตัวอย่างก็โชว์ไว้ในตู้อยู่นะพี่น้องเนาะก็มีหลายราคาคือกัน บางอันก็ราคาแตกต่างกันไปนะพี่น้องแล้วแต่รุ่น อันนี้ก็เป็นกรอบพระนะพี่น้อง กรอบพระ อันนี้คือตัวอย่างกรอบพระอยู่ในตู้นี้หมดเลยนะพี่น้องถ้าหากลูกค้าท่านใดแบบเขามาซื้อเองแบบเนี้ย เขาก็มาเบิ่งตัวอย่างตามนี้เลยถ้าลูกค้าอยากเอาแบบนี้แบบนี้เขาก็ไปหยิบเอาให้เขานะพี่น้อง อันนี้เป็นข้อมือสแตนเลสนะพี่น้องเป็นข้อมือสแตนเลส อันนี้ก็เป็น อะไหล่ทำสร้อยคือกันนะพี่น้องแบบขายปลีกขายแยกเป็นตัวบางลูกค้ามาก็บ่อยากซื้อเป็น10ตัวแบบนี้เขาอยากได้1ตัว2ตัวแบบนี้บ่าวพงก็ขายกันนะพี่น้องขายปลีกราคาก็ตามนี้แหละพี่น้องติดไว้เห็นบ่ราคาตามนั้นเลย เพราะว่าในร้านที่บ่าวพงทำงานอยู่นี่มีทั้งราคาปลีกราคาส่งนะพี่น้องทางร้านเพิ่นก็รับส่งทั่วไทยแล้วก็ บ่ว่าไปต่างประเทศก็ส่งได้นะพี่น้องเนาะ ส่งทั่วไทยทั่วประเทศ นี่ก็เป็นประเภทมณีใต้น้ำนะพี่น้อง หรือบางท่านเขาก็สิเอิ้นแบบเรียกว่า เพชรพญานาคอะนะพี่น้องบางท่านเขาก็สิเอิ้นเพชรพญานาคบางท่านเขาก็เอิ้นมณีใต้น้ำอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้ละ อันนี้ก็เป็นกำไลหินนะพี่น้อง กำไลหิน อันนี้ก็เป็นขอบแก้วอันนี้คือตัวอย่างนะพี่น้องราคาก็ตามนี้เลยแหละราคาติดไว้ตามนี้ ทางเทิงนี่ก็สิเป็นสร้อยสแตนเลสแต่ยิงเลเซอร์นะพี่น้อง มีหลายๆท่านถามว่าลอกบ่ลอกครับ มันลอกแต่มันอยู่ดนได้ปี2ปีแบบเนี้ยครับอย่างประมาณนี้นะพี่น้อง ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็อยากเข้าไปเบิ่งสินค้าเพิ่มเติมก็เข้าไปทางแฟนเพจร้านสาวไทยก็ได้นะพี่น้อง พิมพ์เข้าไปคำว่าร้านสาวไทยเป็นภาษาไทยนี่แหละพี่น้องพิมพ์เข้าไปเลย ร้านสาวไทยแบบเนี้ยก็ขึ้นอยู่แล้วพี่น้องเนาะ บางท่านก็ถามมาว่าร้านที่บ่าวพงทำงานอยู่นี่อยู่แถวใด บ่าวพงทำงานอยู่เนี่ยก็คืออยู่ ร้านสาวไทยตั้งอยู่ตลาดท่าพระจันทร์เขตพระนครนะพี่น้องเนาะติดๆกับสนามหลวงนะพี่น้อง ติดๆสนามหลวง ถ้ามาฮอดวัดมหาธาตุก็คือฮอดแล้วนะพี่น้องเนาะ อยู่ซอยตอก สนามพระอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสร้อยสแตนเลสแบบ สีขาวเนาะ แบบขัดเงาบางอันก็บ่ได้ขัดเงาแต่ละเกรดบ่คือกันแต่ละลายก็บ่คือกันนะพี่น้องราคาก็บ่คือกันนะพี่น้องราคามัน มีหลายราคาคือกันตามป้ายเลยพี่น้องนะตามป้ายเลยราคา
เสื้อผ้ามันบ่ได้ไป
มีทั้งราคาปลีกราคาส่งพี่น้อง
แมวมายังมาบ่อยู่เลย
เนี่ย ก็ประมาณนี้แหล้วพี่น้องเนาะถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจ
หัวมัน
ก็ ทักไปทางที่ แฟนเพจร้านสาวไทยนะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวพงสิปักไว้ใน ด้านคลิปข้างล่างนะพี่น้องเนาะปักไว้ข้างล่างคลิปนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดล่ะพี่น้องที่บ่าวพงถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องเนาะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าอยากมาซื้อเองก็มาได้ตามที่บ่าวพงแนะนำไปในคลิปเนาะพี่น้องท่านใดที่บ่อยาก มาซื้อเองท่านใดที่บ่ว่างบ่ยังบ่สะดวกมาซื้อเองก็ ทักมาที่แฟนเพจร้านสาวไทยก็ได้นะพี่น้อง สั่งของเรียบร้อยยังเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวทางร้านก็สิส่งไปให้นะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องก็ประมาณนี้แหละท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวพงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้บ่าวพงแน่นะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพงเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพงก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี ไปละบ๊ายบาย <laughs>